ก็เจ้า
เอาบางอย่างเราจะมันหลุดหน่อยไร เอาเอาโว้ยเอาเข้าบางอย่างหลุดหลุดเจ้าหลุดหน่อยไร บอจะหลุดหน่อยไร ไปลูกเจ้า ผมพันจะขายได้บ่ ที่ไหนเจ้าตัวเราอีกคำนึง อีกคำนึง บอกอีกคำนึงหลุดได้เลย
สามร้อยว่าซั่น สิบหกกับสามร้อยบ่ โอ้งัวเสือกตัวนี้
อืมงัวเถอะ
งัวเสือกเนื้อ
งัวแม่เบิด
วันนี้ก็กินห้ำไม่ไม่ตัวนี้ แล้วก็มีแต่รถบ่มีงัว ก็เจ้ายังต่อกันอยู่พี่น้อง
บอกอีกคำเดียวเชื่อ
เพราะว่างัวมันบ่เข้า มันบ่มีงัว
บอกแล้วเราว่าสามร้อย
มันก็เถิกคือกัน
เถอะคือกัน
ฮอดหมื่นบ่ ฮอดหมื่นบ่
หมื่นสี่
นี่บ่
อืมเป็นห้อง
โอ้ห้องไว้หมื่นสี่ นึกว่าบ่ฮอดหมื่น
สิซื้อนี่ล่ะ
พันนี้ครับ
รุดกันท่านเดียวนึงเนาะ สิบเจ็ดกับสิบแปดกะ
โอ้จะได้สิบเจ็ด
เอาเจ็ดร้อยเอาทางนี้
เจ็ดร้อยสิบสิบเจ็ดเจ็ดร้อย ซื้อกันแล้วพี่น้อง
ห้างโจ้เวียดนาม เวียดนามโจ้
มีงัวมันฮอดสิบโตบ่ ตลาดนัดโคกระบือช่วงนี้งัวอยาก บ่หลายเด้พี่น้องอยากลดทุกตลาดเด้ ตลาดน้อยก็ลดลงสมหน่อย ตลาดใหญ่ก็ลดลงสมใหญ่แหละพี่น้อง ตลาดน้อยแทบสิว่ามีงัวสิเข้าคุณ ขายแล้วบ่คือแก่มากระดิ่ง
ขายแล้วครับ
จักบาทละนี่
สิบหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
สองตัวไม่รู้เลย
ฮะ โอ้สองตัวแม่ลูก โอ้เพิ่นขายเลยพี่น้อง ขายแม่กับลูกสิบหกห้าร้อยเพิ่นว่า ลูกแม่ยังดีติ บ่ เขาเจ้าขายเลยพี่น้อง มันบ่มีงัวเขาเจ้าก็ซื้อขายกันดีงัวเขามานี่แต่ในหอยมึงเนี่ยคนบ่หน่อยเด้ มันจีทายคนละมื้อนี่ โอ้ลูกใหญ่ตัว พุ่นน่ะลูกบักตัวบักใหญ่นึง สิบหกห้าร้อยนั่น โอ้ลูกใหญ่อยู่พี่น้องพี่น้อง แม่กับลูกเพิ่นขายอยู่ตลาด สิบหกห้าร้อยว่าซั่นลูกแม่บอกลูกแม่ย่างดีตัวบักใหญ่นึง เป็นงัวเนื้อเนาะ อยากได้จักบาทล่ะ
โอ้ยห้องหมื่นหนึ่งครับ
ห้องไว้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
บางขายบ่ฮอดดอก ขายบ่ เพิ่นว่าห้องไว้หมื่นหนึ่งว่าซั่น เป็นงัวเนื้อเนาะ
เนี่ยครับแม่มันนี่
นี่บ่แม่มันเนี่ย
ครับ
โอ้แม่ยังคือใหญ่อยู่ซะเนาะ แม่ใหญ่เด้พี่น้องนี่แม่มันเพิ่นว่า
งัวน้อยผมนะครับ
หมื่นหนึ่ง
สิบสองครับ
ราคาห้องไว้
รอดไปได้ครับ
ราคาห้องต่อรองเอา
มันมา
อันนี้แม่ม่านบ่นี่
แม่ม่านเลยครับ
เพิ่นว่าม่านได้พี่น้อง
มันหนักสุดเข้าไม่ซื้อ
โอ้งัวแข้งเข้าใหม่ นิดหน่อยคือจะม่านไว้แท้
มันน่ะนั่นมัน
เนาะ
ได้น้อย
มันเสื่องแต่หน่อยเนาะ
บ่เอาน้ำดอก
โอ้เท่าใดก็ราคาเพิ่นนั่น
หมื่นสองครับ
ห้องไว้เนาะ
ครับผม
หมื่นสอง
เดินหน้ามาใหม่เดินหน้ามาใหม่
ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อมาจากตัวมือ
ได้มาสี่ครับขายไปแล้วสองยังสอง
โอ้เหลือยังสองเนาะ
ครับ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อเงินงัวมันเบิดแล้วเด้ เบอร์ติดต่อเบอร์เท่าไหร่ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
ห้อยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ
หน้ามาเพเดินหน้ามาเยอะ
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเลย
สองปัญหา
น้อง เป็นแม่นางครับตัวเถิกหนึ่ง บักเถิกหนึ่งจักบาทบักเถิกหนึ่ง สิบหก โอ้ย สิบหกด้วยเพิ่นว่าพี่น้อง หมื่นหกฮะ
ตัวนั้นสิบสามห้าร้อย
โอ้อันนี้หมื่นหกพันตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อย ราคาห้องเนาะ ห้องไว้ต่อรองเอามาสองตัว ห้อยวนพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเรียก งัวเนื้อโทรเข้ามาเลยพี่น้อง แต่ว่างัวช่วงนี้ ลดหน่อยถอยลงหลายแห้งพี่น้องเมื่อมานัดนี่แห้งเบิดแห้งลงหลาย ตลาดใหญ่ๆก็งัวก็ลดลงคือกันนี่ตลาดน้อยก็แทบสิบ่มีงัวสิเข้าแต่ว่าในห้อยไปยังหลายอยู่พี่น้องคนก็ยังหลายอยู่ งัวมันก็เริ่มเบิดแล้วล่ะเพราะเวียดนามขนออกไป แต่เวียดนามยังบ่มีเด้พี่น้อง แต่เก่าของเวียดนามนี่ในคอกนี่เต็มคอกนี่พี่น้องมื้อนี้คอกแปลนไปหลายเลย เวียดนามก็บ่ได้งัวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งสถานการณ์รถ เฮาอย่าเผาขายถิ่มขายเล่หลายเลี้ยงไว้ก่อนพี่น้องให้ผู้ใดบ่มีบ่มี ความจำเป็นนะเลี้ยงไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่เวียดนามจะเก่าแน่นพอบ่ เดี๋ยวนี้หางัวสิฉี่ใส่คอก็บ่มีพี่น้อง มันมาผมบอกเอาเด้เบิดคักอีหลีเลยพี่น้อง แต่ว่าราคาก็ยัง ถูกอยู่เขาเจ้าก็ยังกดอยู่ในห้อยก็ได้เฮ็ดจังได ให้เฮาก็เลี้ยงให้มันอ้วนไว้เลี้ยงให้สุขภาพมันแข็งแรงไว้พี่น้อง เฮาเลี้ยงไว้อยู่ในคอกเฮาให้เขาเจ้าให้เขาเจ้าไปถามซื้อเอาพุ่นพี่น้อง มันจังสิได้ราคาเฮาเลี้ยงดีๆไว้โลดเฮาอย่าไปว่ามัน สิบ่เป็นราคาเด้งัวควายมันก็สิขึ้นอยู่ แต่ว่าเฮาก็อดเอาพี่น้อง มันไป ไปตามกลไกของตลาดนั่นล่ะหันตลาดหันสิ่งของมันหลายมันก็ถูกพี่น้องหันของมันลดหน่อยถอยลงสิจังซี่ก็ เขาบ่ได้ของเขาสิกินหยังพี่น้องคน มันก็สิดันขึ้นคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็อดเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสถานการณ์ถ้าผมพาเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบ่ แต่ก่อนเวียดนามเต็มคอกเลยแถวนี้ เดี๋ยวนี้บ่มีงัวมีงัวน้อยขี้ตาอยู่หันตัวหนึ่งกับควายน้อยเท่านั้นเด้ ตลาดก็ เพราะว่า ตลาดของมันหน่อยมันก็ต้องดันกันละต่อไปมันบ่มีของเขามามันก็ต้องดันกันเอาบ่ดันจะเอาได้หยังไป สิซื้อหยังไปขายไปขายพี่น้อง
รอดพันมาสันว่า
ให้หมื่นรอดพันอีก
เมื่อเมื่อให้
โอ้
ให้สิบหมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยบ่ฮอดพัน
มันว่าตัวบักใหญ่พี่น้อง
อืม
มันให้หมื่นห้าร้อยมันลุกขึ้นผมนี่แหล้ว
นั่นหลวเลยขายบ่ได้
แม่นซื้อมาสิบเอ็ดห้าร้อย
เท่าใดอันราคาเพิ่นจะขายนั่น
ผมว่าเสี่ยวเส้นเพิ่นสิบเอ็ดห้าร้อยแต่จะขึ้นขึ้นก็จะขาย
โอ้เอาแต่ขึ้นขึ้นก็ได้
แม่น ว่าจะให้
สิบเอ็ดห้าร้อยเนี่ยมองขายนี่เนาะ
ครับผม
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ผมคิดว่าสามตัวเราบอกว่า
เพิ่นว่าลูกสามอะไรพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่ฮึ
คิดว่าร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอยู่
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดเพิ่นว่า
เออเหยียบร้อยสี่สิบพี่น้อง
เนาะ แต่ว่าราคาหมื่นพันห้าร้อยนี่ขายได้
แม่น
มาจากตัวละหมื่นนี่
มันเด็กครับอีอีจุดแดง
โอ้มาสองตัวเนาะ
แม่นว่าเสียว่าให้เวียดเพิ่นหนีแล้วล่ะ
เวียดหนีเลยเลย
เวียดหนีแล้วเพิ่นอะไรเพิ่นสิมาแล้วบาด
เวียดพ่อแม่นเพิ่นไปท่าแร่
เฮ้
เพิ่นไปซื้อควายท่าแร่
โอ้เพิ่นกล้วยขายดีบอกหึ
บ่แม่นมื้อนี้ท่าแร่เขาเจ้ามีควายไหมเขาเจ้าเป็นตลาดควายไหมเวียดบ่มีของ เวียดบ่ได้ของเลยมื้อนี้
เพิ่นได้ไปซื้อพุ่นสิ
เพิ่นบ่ได้ของเพิ่นว่าซื้ออยู่นี่บ่มีของเข้ามา
โอ้
ก็เลยว่าหนีไปหาซื้อหม่องใหม่ว่าซั่น
เพิ่นได้สิมือวันเสาร์เพิ่นยังสิขอ
แม่นไปอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิเมื่อตรุษจีนก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ
ว่างบ่ โอ้
แต่ว่าส่วนส่วนงานตรุษจีนเขาเจ้า โอ้หมื่นห้าร้อยพี่น้องเพิ่นว่าหมื่นพันห้าร้อยเนาะ
พันห้าครับพี่น้อง
อันแม่แดงนี่เด้บัดนี่
แม่แดงผมเอิ้นไปเศร้าสามแม่ครับ
อืม
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันเนาะแม่นี่เนาะ
ครับแม่นครับ
งัวใหญ่พี่น้อง มันได้ลูกบ่นี่
ได้ลูกตัวนึงครับ
ลูกหนึงแล้วเนาะ
แม่น
อืมเดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับพี่น้องที่
สูงร้อยสี่เท่าไหร่
โอ้ยสิบว่าร้อยสี่ห้าร้อยสี่เจ็ดอยู่บ่ครับ
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพุ่นเด้เพิ่นว่า
ผมว่าบ่ขาดเลย
เนาะบ่ขาดเนาะ
ครับผม
ราคาห้องไว้เท่าไหร่ก็
เศร้าสามครับ
สองหมื่นสามพันเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงได้บ่ล่ะ
เลี้ยงกันได้คากันได้ครับพี่น้อง
โอ้เลี้ยงได้เนาะเนื้อสายเนื้ออะไรเนาะ
ครับขายสายเนื้อกันได้
นี่พี่น้องราคาห้องไว้ราคานี่ต่อได้ ของหอยทมด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเนาะ
ครับผม
หอยทมท้องสว่างพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แล้วโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
งัวบ่หลายพี่น้องมือนี่
งัวมันอยากลดลงทุกตลาดเนาะ
แม่นมันมันอยากไปบ้านมันเข้ามา
จะเป็นยังไง
มันมันขายถือปวด
โอ้งัวถือแค่บ้านเราบ่อยากขายออกมา
แม่นไปบ้านมันอยากขายออกมาครับมันถือแห้ง
ขายมันก็ลำบากเขาเจ้าเนาะขาดทุนเนาะ
นี่ตัวเขาเอาซื้อมาสี่หมื่นมาให้เอาหมื่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะขาดทุนหลายเขาเจ้าก็บ่อยากขายมา
ซื้อมาสี่หมื่นพุ่นอ่ะ
แต่ว่างัวก็ขาดทุกตลาดมันบ่
ราคาหมื่นห้า แม่นครับ
ตลาดใหญ่ๆก็ลดลงอยู่คือกัน
ลดลงครับลงลงคือกัน
ตลาดน้อยๆแทบจะบ่มีงัว
ร้อยเอ็ดกับลดลงคือกันครับ
โอ้งัวเพิ่นว่าตลาดงัวมันก็ลดลงอยู่แต่ว่า
ลดลงครับ
เวียดก็ขนหนีเบิ่หน่อยๆเนาะ
เรื่องคนนี้เบิดแน่จังนั้นก็ขึ้นเนาะพี่น้อง
จังน้อยก็ขึ้นดอก
ผู้ใดพี่น้องซื้อง้อจ้อยไปขุนไว้ขายง้ออ้วนเท่าบัน
เนาะอดไว้ อดไว้เนาะ
ครับ
อดอดไว้พี่น้อง
ซื้อหัวอาหารขายซื้อหัวอาหารขุนเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วมาขายให้เพิ่นครับพี่น้อง
เนาะ แต่ว่าพยายามเลี้ยงอ้วนๆไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
เอาหัวอาหารให้มัน
ตำนี่ก็ได้ ห่วยเอิ้นให้ซื้อบ่
บ่แล้วกู
มองขายนี่ฮอดหมื่นบ่นี่
โอ้ยก็ฮอดแล้วเนาะ
นั่นดิ
ยังขายบ่ได้
เพิ่นให้เท่าไหร่ก็
เอาลักนี่ออกแน่นี่
เพิ่นว่าหอดหมื่นเด้อพี่น้อง ไปเลยเป็นเจ้าของเพิ่น ของพ่อยิ้มบ่
ของตู้อันนั้นของมาอุดนิคม
โอ้ของของหางอุด เพิ่นว่าหมื่นพุ่นติ
หมื่น
ตัวใหญ่นี่เด้สั่งเฮาไปตัวใหญ่นี่
ตัวไงของเฮานี่ละ
จักบาทนี่
สี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันนี่บ่ เพิ่นว่าหมื่นสี่พันใส่แล้วลูกมันอยู่ไสซั่น ลูก ลูกขายไปล่ะ
ขายแล้ว ยังอยู่แม่มันนี่หมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้ หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทดิ นี่พี่น้องมันได้ลูกจักตัวเหรอ ลูกประมาณสองแล้วเนาะเพิ่นว่าลูกสอง หมื่นสี่พันห้าร้อยมองห้องหรือมองขายนี่
ขาย
มองขายเลยบ่บ่ให้ต่อเลยบ่
ต่อได้อยู่ร้อยสองร้อย
โอ้ต่อ ต่อหลักร้อยได้เนาะ
ต่อหลักร้อย
เพิ่นห้องไว้สี่พันห้าร้อยมองขายนี่ขายสี่พันก็ขายเพิ่นว่าพี่น้อง เบอร์เขาเบอร์ได้บัดนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกเจ็ดศูนย์
สามหกเจ็ดนั่นก็
เจ็ดศูนย์ สามหกเจ็ดศูนย์
สามหกเจ็ดศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองหอยทงไส้ นี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้องส่งบ่ละบัดนี้
ส่ง
ส่งคือเก่าเนาะ ส่งหอดเฮือนหอดซ่านมาละพี่น้อง อะไรราคาสิบสี่นี่ส่งหอดเฮือนเลย ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกบ่ได้ท้องมันนั่น
มี
โอ้ประกันทั้งท้องทั้งลูกเนาะ
ประกันได้ท้องมีลูก
นึกว่าประกันแต่ท้องว่าแม่นเนาะประกันลูกพร้อม จักบาทละบาทนี่นิด
เปิดแน่นี่บอกเปิดสิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ เปิดไว้เพื่อต่อพี่น้อง
เปิดต่อ
ส่งจักโลบาทนี่
ส่งห้าสิบโล
อ่าสิบโล
ห้าสิบโลส่งฟรี
ส่งฟรีถ้าได้สิบเจ็ดห้าร้อยนี่เนาะ
เออถ้าได้สิบเจ็ดห้าร้อย
ถ้าได้สิบเจ็ดห้าร้อยนี่ส่งฟรีห้าสิบโลเพิ่นว่าประกันท้องให้ถึงประกันลูก
ประมาณนั้นคืนให้
คืนเงินผู้บาทซื้อสตางค์เพิ่นว่าพี่น้อง ของใหญ่ฤทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดพี่น้องผู้ใดอยากได้
ส่งฟรีไง
โทรเข้ามา โทรมาเลยพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ได้โทรมาสอบถามมันก็ได้พี่น้องบ่ซื้อก็ได้ บ่บ่ได้เบิดตลาดเลยงัวก็บ่หลายตัวเด้ อันนี้แม่ลูกก็จ้อจะจ่อยมันบ่ได้กินหญ้าบ่งัว อัน ห้อยเสียงก็หา แนม หางัวเสียงเขาเสียงก็บ่มีแล้วพี่น้องงัวมันเบิด มันตลาดน้อยมันก็สมน้อยนี่แหละพี่น้องตลาดใหญ่ก็งัวก็หลาย ก็ลดลงคือกันตลาดน้อยงัวน้อยแห้งเบิดจ่อย อันนี้แม่ลูก อันนี้เพิ่นก็ว่ามือหนึ่งเพิ่นนี่พี่น้องนี่เพิ่นว่ามือเพิ่นนี่ โอ้ มันบ่มีงัวหรอกพี่น้องวนอยู่นี่สามร้อยรอบแล้วยังเหลือตัวเก่าอยู่ นี่จะข้างไฟดอกแต่ว่ามันหันจ้อยงัวหนาเลยมันมีหญ้า งัวจ้อยๆพี่น้อง คอกเวียดนามก็แปลนไปลายอยู่บ่มีหยังบ่มีของ นี่ก็แม่ลูก นี่ก็แม่ ฟังนี่แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก เขาเจ้าซื้อมาไว้แล้วตัวนี่แม่นี่เขาเจ้าซื้อมื้อเช้านี่ ของห้อยเรื่องซื้อได้เท่าไหร่ครับเปิดไปเท่าไหร่นี่
เปิดไว้หมื่นเก้าครับ
สองตัวนี่ นี่พี่น้องเพิ่นว่าแม่ลูกนี่ ห้องไว้หมื่นเก้าพัน เนาะเก้าหมื่นโอ้ยหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
ตอนข่อยว่าสองเก้าสิบเจ็ด
สองเก้าสิบเจ็ดสองตัวนี่ วาย เพิ่นให้เพิ่นราคาเพิ่นเปิดไว้หมื่นเก้าพัน
สอนมั่งสั่นเนาะ
สองเก้าสิบเจ็ดบาทติ
สองเก้าสิบเจ็ด
อืม
สองเก้าสิบแปด
จะบอกให้เราซับ
นี่พี่น้อง ลูก ลูก ลูกแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกเนาะ แต่ว่าแม่มันมีเขาดิ เขามาเขาจะออกอยู่
คนนี้เด้อหัวตัวนี้
เนาะ แม่นี่สงสัยม่านบ่นี่
จักครับบ่จักบ่มีข้อมูลเลย
บ่มีข้อมูลให้มาเนาะ อืม กลับเมื่อบ้านเอาบุญพุ่นดิ บางคนก็ยังบ่เมื่อก็ไปหาซื้อตลาดอื่นเพราะว่าตลาดนี้มันงัวมันบ่มี เพิ่นไปหาซื้อตลาดท่าแร่ตลาดท่าแร่วันศุกร์มันเขาเจ้ามีควายพี่น้องขายควายทั้งสกลนคร ตลาดใหญ่อยู่ท่าแร่ เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเบิดแล้วล่ะทั้งควายทั้งงัวพี่น้องมันสิมาหลายไปเลยของเวียดนามแกออกไป มือละสิบพ่วงพุ่นบ่แม่นแต่แต่เขียดแต่อยู่ในสกลนครนี่ก็ มือละสองพ่วงสามพ่วง จังหวัดอื่นอีกเด้พี่น้อง เวียดนามมาขนออกเขาจะเอามาขนออก นี่เห็นบ่นี่ควายนี่ก็งัวก็บ่มีจักตัวนี่คอก แปลนไปลายอยู่นี่ งัวมันก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องมันบ่มีอีกดอก ต่อไปมันเขาเจ้าซื้อบ่ได้เขาเจ้าก็สิดันราคาให้ตัว มันบ่มีของ ช่วงมันของหลายมันก็ถือธรรมดาแต่ว่าช่วงนี้ของบ่มีอีหลีพี่น้องเบิ่งเนี่ยนะพากันเบิ่งหล่น บ่แม่นผมบอกว่าผมปั่นราคาเลยพี่น้องสถานการณ์มันเป็นจังซั่นอีหลี ตลาดใหญ่ๆก็น้อยลงคือกันพี่น้องตลาดน้อยๆแทบสิเบิดนี่งัวบ่มีดิ มันบ่มันเบิดไปเรื่อยพี่น้อง มันสิออกบ่มันออกคือหมูได้ปีละสิบตัว หมูมันออกสี่เดือนออกเลยแต่ว่างัวมันออกปีละตัวนึง บัดขนผัดขนไปมือละพันพุ่น มันสิเหลือบ่พี่น้องพวกนี้น่ะ เบิดตลาดมีงัวฮอดเศร้าตัวบ่นี่ บ่ได้มีฮอดเศร้าเด้นี่ แต่เก่าเราแน่นพี่น้องแถวนี้แน่นอิดพี่งัว ก็คือว่าคาดว่างัวนี่ก็ ถ้ามันเบิดคักมันก็ต้องดันราคากันล่ะพี่น้อง แต่ว่าขอให้เลี้ยงมันอ้วนไว้อย่าไปเลี้ยงแบบจ่อยๆแก่เข้ามาตลาดเขาเจ้าก็ซื้อถือคือเก่าเด้ เออแต่ว่าถ้ามันอ้วนเขาเจ้าก็ให้ราคาอยู่เวียดนั้นเขาเจ้าก็ให้ราคาดีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เวียดก็สิหนีนั่นล่ะเพราะว่ายังบ่มีงัวขายให้เขาเจ้าพี่น้องงัวอ้วนบ่มีเขาเจ้าซื้อแต่งัวอ้วน จังว่าเขาหนีไปตั้งทัพอยู่ฐานฐานอยู่หม่องใหม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แถวสกลนครนี่งัวมันจากเบิดล่ะ แต่ว่าจังหวัดอื่นบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อจังหวัดอื่นบ่ฮู้เด้ จักหลายจักหน่อยบ่ฮู้แต่ว่าในเขตสกลนครตามผมไปนี่ ทุกตลาดนี่งัวก็น้อยลงคือกันล่ะพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆเส้นโคกเจริญดอนท้อยจังซี่ว่างัวหลายๆเดี๋ยวนี้ก็น้อยแล้วพี่น้องเบิดลงล่ะ พี่น้องอย่าขายถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงไว้มันอ้วนไม่ลด
คิดว่าขึ้นหรอก
อืมจักหน่อยมันก็ขึ้นดอกแต่ว่าสิขึ้นแห้งๆคือเก่าบ่ขึ้นเนาะ
เออมันจะควายให้วิ่งขึ้นจังไรอยู่หรอกครับพี่น้องแต่ว่ามันยังเบิดนะ
คอยขึ้นเล็กๆน้อยๆบ่ขึ้นแห้ง บ่เป็นสึนามิเนาะ
แม่น
ก็ขึ้นค่อยๆขึ้นธรรมดา
ควายขึ้นไปครับพี่น้อง
บ่แม่นบึ้มคือโควิด
เพราะมันบึ้มขึ้นปีนั่น
แบบโควิดมันขึ้นแห้งโพดเนาะ
หัวตัวละสี่หามือตัวละแปดมือผมก็จะขายเนาะพี่น้อง
นั่นแล้วมันขึ้นแห้งโพดช่วงนั้นบ่บ่อยากมันขึ้นแบบนั้นดอก ค่อยๆขึ้นไปใหญ่ไป
ควายขึ้นควายยับไปนี่ละครับ
หันขึ้นแห้งหลายลมก็ลงแห้งเนาะ
ลงลงแห้งเห็นบอลขึ้นแห้งลงแห้งเห็นบอล
นี่พี่น้อง แต่คิดว่าสถานการณ์ช่วงนี้งัวก็ขาดอีหลีพี่น้องบ่แม่นว่าเอาเด้เบิ่งเอาโลดให้เบิ่งตามภาพนี่แหละพี่น้อง พี่น้อง งัวมันบ่ค่อยหลายหนาวบ่ครับเพราะว่าหนาวอยู่เด้พี่น้อง
เอาเท่าเดียวเท่าเดียว
ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่
เท่าเดียวมันขายตัวเดียวนี่
งัวเขามาใหม่ก็เทศห่างมันก็ งัวมันหน่อยแล้วมันก็ในห่างก็ งัวมันเบิดแล้วเขาก็จะหุ่มซื้อกันแหละพี่น้อง แต่ราคาก็ยังคือเก่า
มา ผสมเลยผสมเลย
แต่ว่า บักชกดากแหลม บักลากแหลมยักบาทนั่น
ไปจะได้แปดพันครับ
แปดพันเนาะ
เพิ่นหกพันนี่ครับ
โอ้
ก็ได้ขายนะครับ
เพิ่นจะได้แปดพันว่าสันบักดากแหลม
บ่บ่ซื้อแต่เสื้อไอ้ตาซินนะ
เอ้า
ไม่การครับว่า
ฮอดหมื่นบ่บอกบ่ฮอดหรอกเนาะ
โอ้ยบ่หอดครับ
บ่ มันจอยพี่น้อง หันเลี้ยงให้หลังฟูๆดากต้นๆเลยแม่นโลดดิ หันดากแหลมคือเล็กซี่นี่เขาเจ้าก็ให้ทึกเนาะ
แม่นเป็นตัวสิบสองสิบสามนี่พี่น้องโค้งมัน
บ่ ถ้ามัน
แต่มันดาบเผือกจังไร
เนื้อมันเต็มเลี้ยงให้มันอ้วนๆขายสิบสามได้สบายเลย
สิบสามหาร้อย สบายเลยครับพี่น้อง
แต่ว่ามันหัน คนนั่นว่ามันถือกเลยบ่ใส่ใจซิเนาะ
ไม่สนใจคือครับพี่น้องเอาที่ตั้งที่
หันโค้งโค้งสามมันดีอยู่
ตั้งที่อะไรพี่น้องครับหันมามันว่าถือปล่อยมันหิมครับ
อ่า เนาะ ปล่อยถิ่มติ
ก็เลยบ่เป็นราคา
หันปล่อยเท่าไรแหงแหงราคาแหงต่ำไปเรื่อยเนาะ
ราคาแห้งต่ำลงไปเรื่อยพอค่าขายจะได้ก็เสียได้ขายได้บัดนี้มันจอยแล้วครับ
เนาะมันจอยแห้ง
ตัวละสามพันขวมบ่หลายนะครับขวมตัวละสามพันหนึ่ง
โอ้ ความตัวละสามพันพุ่นติ ตัวนี้ก็สามพันคือกัน เป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวเถือก อันนี้งัวแม่งัวเลี้ยงนี่เนาะ ตัวละสิบสาม หมื่นสามพันพี่น้อง แต่ว่าเป็นงัวเลี้ยงเด้อยังเลี้ยงได้เนาะ แต่ว่างัวเนื้อเนื้อเถิงบ่นี่
บ่ถึงครับบ่ถึง
มันเป็นคือบ่เถิงขาด
บ่ถึงร้อยโลครับ
โอ้ร้อยโลบ่สิบสามนี่ โอ้ เนื้อร้อยโลพุ่นบ่ เพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวสิบสามมาสั่นพี่น้อง โอ้ ภาพตลาดเลยพี่น้อง
ร้อยตัวนี้หกพันห้า
ภาพตลาด
เท่าไหร่แล้วบัดนี้
แต่เก่านี่งัวนี่ยืน แน่นเบิด
ไปหก
ช่วงนี้ก็เบิดละพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวเวียดนามว่ามันมีบ่เวียดนามก็ได้ คอกนี่เป็นคอกเวียดนาม แต่ละนัดน่ะงัวเขาเจ้าสิเต็มคอกพี่น้อง งัวเต็มคอกมีงัวอยู่นี่บ่แม่นน้อยๆเป็นเกือบสี่สิบห้าสิบตัว นี่คอกเดียวนี่นะ บ่มีงัวจักตัวมีอยู่ดอกตัวมันเป็นงัวน้อยงัวเขาเจ้ามันตกเกรดเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เอานั่น เขาเจ้าส่งบ่ได้มันงัวน้อยนี่แหละพี่น้อง คอกเวียดนามเด่นนี่ เดี๋ยวนี้งัวบ่มีแล้ว แต่ว่างัวมันก็เริ่มขาดตลาดแต่ว่าให้ราคาขึ้นปุ๊บปั๊บบ่เป็นพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ยังหาแลนหม่องอื่นได้อยู่ แต่ว่ามันหลังจากที่เขาแลนหม่องอื่นบ่ได้คักแท้แล้วก็ เขาก็โง่มาหาเฮาคือเก่าแต่ว่าเวียดนามนี่ซื้อนี่ คือซื้ออ้วนๆงัวอ้วนพี่น้องตัวน้อยก็สร้างเขาให้อ้วนไว้ เฮาต้องเลี้ยงงัวให้มันอ้วน ให้เลี้ยงงัวให้มันมีเนื้อมีหนังเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าจะจอยยุ่งๆสิลมจะมาขายเวียดเวียดบ่ซื้อเด้ นี่เห็นบ่พาเบิ่งแต่เก่างัวในคอกนี่บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง ตามผมไปเบิ่งตลอดแต่ว่ามื้ออื่นรอไปเบิ่งอยู่สว่างพี่น้องว่าสิมี หลายหรือลดลงแต่ว่ามื้อนี้ก็คือทั้งตลาดหน้าเมืองหน่อยนี่มองเวียดอยู่นี่ก็บ่มีงัวแล้วพี่น้องเบิดแล้ว ในตลาดนี่ก็บ่มีงัวที่เข้ามามีมาอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นใส่ของเวียดนามพี่น้อง มันเป็นงัวจ่อยๆเป็นงัวเคียงเนื้อหรือว่าเป็นงัว สายเลี้ยง สำหรับคนทุนบ่หลายก็หาซื้อตัวจ้อยไปเลี้ยง สำหรับคนทุนหลายก็หาซื้อ งัวงามไปเลี้ยง แต่ว่าหากสิเลี้ยงงัวก็แนะนำให้เลี้ยงงัว อย่าเลี้ยงหูยาว ให้เลี้ยงหูสั้นให้เลี้ยงลูกเขาเรียกว่าบามันลูกผสมพี่น้อง แม่เป็นงัวไทยพ่อเป็นบามัน เขาเรียกว่าลูกออกมามันสิเป็นบามันลูกผสม มันสิเลี้ยงง่ายราคาดีแล้วก็โตทน ทนต่อโรคต่อภัยพี่น้องบ่เป็นโรคไว้แต่เขาจะเลี้ยงงัวเมืองนอกโดยตรงครับบามันเลือดร้อยเลี้ยง มันก็ราคาสูงแต่ว่ามันบ่แม่นงัวไทเฮาเกษตรกรแท้บ้านเฮา ให้เลี้ยงบามันลูกผสมเอาให้แม่ไทยเฮานี่ล่ะเป็นงัวไทยเฮานี่ไทยใหญ่ไทยน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าให้สมพ่อบามันแต่ว่าบาซินนี่หูยาวจะสม มันนั่นนั่นมันเลี้ยงยากพี่น้องก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้เด้อพี่น้องเด้อ